ติดบวกแล้วช่างหน่อยติดบวกแล้ว ขึ้นได้ปะเนาะติดบวกแล้วลุกได้ปะเนาะนี่ เฮ้ยอุ้ย อุ้ย ตั้งแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม มาดูช้างน้อยโอ้โห ดูตัวใหญ่กว่าถังแล้วครับถังใบเก่าครับโอ้โอ้พังบ่เนาะพังบ่เนาะเอา ดูดูดูโอ้โอ้บ่ห่วงไผเลยเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง โอ้โห เนาะ คุณนะ ไม่สนใจดูแม่โมกับแม่หางดีอยู่ในคอกครับ ส่วนมิ่งกับเรียนถังเสย ไปหาแม่โมแล้วแม่โมมาแล้วแม่ เบิ่งเบิ่ง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วระวังเด้อระวังเด้อไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสำรวจแล้วไปได้อีกวะนี่
สบายใจครับพ่อแม่แม่ทั้งสอง
เอา ไปแล้วไปแล้วเอ้ย
แม่ทั้งสองสบายใจ
โอ้ ดูดูดู ถูแล้ว ถูถูถู เอาถูฮึด ฮึด ดูมิ่งครับถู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  เอ้ยอึด ฮึด ฮึด ฮึดฮึด ดูดูนั่งแล้วนั่งแล้วเอาเอานั่งถูเลยปะเนี่ยเอา เอา ฮึด เอา อือ เอา เอา เอาติดบวกแล้วช่างหน่อยติดบวกแล้ว ขึ้นได้ปะเนาะติดบวกแล้วลุกได้ปะเนาะนี่ เอาลุกฮึด ฮึด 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 โอ้โหดูบวกครับขุดบวกไว้กับแม่ครับ ตอนนี้เล่นโคลนสปาโคลนเฮ้ยระวัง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  มามา เออ โอ้ กำลังปวนกำลังคึกเลยบ่านี่ไปใส่อีก เอาเอา เอา อู้ถังพังเวท ดูดูดูครับ ถังพังหมดแล้ว เอา เอา ดู ถู อ้อมอ้อมถังแล้วอ้อมถังแล้วเอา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 โอ้ จะเล่นเดืออ้อมถังครับ จะเล่นเดือจะเล่นเดือเอาเอาถูถู โอ้เอา เอา เอา โอ้ยสนุกใหญ่เลยครับดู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 เอ้ยระวังถังงุ้มหัวเด้อมิ่งมิ่ง มิ่งเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถังเหยียบงุ้มดัก โอ้ยเรียนมันยังหันมา
ไว้ค่ะนี่
มาพี่มาพี่
โอเคคุณเปียวขึ้นกะละมังขึ้นเนี่ย
โอ้ เอาไปแล้วตามตาคุณแล้ว ไอ้ พาผมไปเหรียญถังนะครับตาครับ
น้องมิ่งไว้ค่ะ
พาผมไปเหรียญถังนะครับ
ถ้าน้องมิ่งไม่เร็วก็อาจจะ
งุ่มดัก
ไปเลยกัน
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอาเขาไปอีกแล้ว เอา
แม่โม่เร็วๆ
ไปอีกไปไหนอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วเดินวนครับเดินวนเดินวน
มาเร็วมาเร็วกวนแม่เขียวเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วหาแม่เขียวครับทักทายทักทายทักทายสวัสดีครับ อู้อู้ตามแม่เขียวเลยมันนี่เอาอู้วนเลยมันนี่เฮ้ยถอยถอย
กวนแล้วพ่อเป่าพ่อเป่า
ไป
เรียกไปหาแม่โม่เร็ว
ไปแล้วไปแล้วตายผมช่วยบ่ ผมช่วยบ่ครับ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้เร่งแล้วเร่งแล้ว
เป่าพ่อเป่ากล้วยกล้วยกล้วยพ่อเป่าพ่อเป่าพ่อเป่า
เอา
มาอยู่กัน
ไป
ตามแม่เขียวอย่างเดียว
มาพี่
แม่เขียวว่ามีแนวกินมีน้ำพ่อเป่า
โอ้ สงบสติอารมณ์ไหมครับมันเกี่ยวไปเอา นักเลี้ยงอีกดิ
เล่นค่ะปุ่นกระเบียงอย่างเดียว
ตดอีกแล้ว ลมเดินดีครับลมเดินดี ลมผมเดินดีครับ
กับผายลบด้วยกันโมกินอย่างนอ
ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปถังของเก้าอีกแล้ว
ปล่อยปลาก็มี
ถังอีกแล้ว ถังอีกแล้ว เอาถูถูฮึด เอาครับถังสีงุ่มด่างอีกบ่น้อนี่ กะละมังเล็กกว่าตัวมิ่งแล้วครับ ตัวใหญ่กว่ากะละมังแล้วพุ่นเขาไม่ได้กะละมังอีกบ่นี่ เอา
บ่มีน้ำค่ะ
อ่างเพิ่งล้างเก็บไว้ครับสวนมิ่งมาทำเอาอีกแล้วแตกซะเนาะแตกมาเนาะ โอ้โห เขาไม่ได้อ่างแล้วบ่นี่ เฮ้ยออกแล้ว งุ่มดากบ่เนาะงุ่มดากสร้างแท้ เฮ้ยระวังมันสิงุ่มดากกันมาพี่
กะละมังเดี๋ยวน้องมิ่ง
เล่นเอาดูครับดู คึกมากคึกมาก ถ้ายืนบนถังครับ เดี๋ยวถังกับงุ่มอีก เดี๋ยวก็ตื่นอีกครับ ดู ตื่นอีกแล้วหนีท่านมานี่เอา แล้วดูมิ่ง คึกมากครับคึกมากเลยเอาอีกแล้วแฮะแฮะแฮะ มาพี่มาพี่ มีโอ้ ดูขาครับไม่ยอมออกทางเลยยัน เฮ้ยอู้ เฮ้ยหน่อย อย่างหน่อยไหม คึกแห้งคึกแห้งเอาแล้วครับได้ล้อรถครับ เอา เฮ้ยต่อยนะครับ โอ้ยเรียนอะไรเลย ดูตกมันครับคึกแต่เช้าครับวันนี้ คึกมากคึกมาก คึกแต่เช้าครับเอา อาหารเสบียง เสียงขวด โอ้โหไม่สนใจแม่แม่เลยครับ ไม่สนใจแม่แม่เลย เบิ้ง บ่สนใจแม่แม่เลย เฮ้ยอยากนอนอูเถอะเนาะ อูคืออยู่ข้างในเถอะเนาะ ขอนอนเนี้ยขอนอนเนี้ย เฮ้ยมาพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา เอามาแล้ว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  มาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เรียนมาเบิ่งเอา โอ้ลืมดูครับ โอ้ย เอา จกถุงกินแล้วเบิ้ง ดูครับ เอา จกถุงกินแล้วเบิ้งครับ เบิ้ง จกถุงกินแล้ว จกถุงกินแล้ว อือหือ เอา ตามมาแล้วตามมาแล้ว เบิ้ง โอ้ย เบิ้ง หมุน ดู ขุดบวกไว้วางกับดักตัวเองครับเดี๋ยวจะได้เอาดินมาถมครับ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับ ได้เอาดินมาถม เพื่อไม่ให้มิ่งเป็นอันตรายนะครับ เราจะถมบวกไว้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ